สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษของวันที่นะครับของวันที่ 18 นะครับ 18 นะครับพฤศจิกายน 2567 นะ ฮานอยพิเศษนี่ก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากขอบคุณด้วยนะครับขอขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำร่ำรวยๆนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับขอบคุณมากๆครับ เราก็มาชมกันเลยนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ ฮานอยพิเศษ789นะครับเน้นที่7กับ8นะ7227 7337 7447 7557 7667นะครับ ส่วน8ก็8 8 8 8 8 8 2 2 8 8 3 3 8 8 4 4 8 8 5 5 8 8 6 6 8นะครับ ถ้า9มาล่ะ ถ้า9มาเราก็จัดไปเลย4 5 6นะครับถ้า9มานะครับตามนี้นะครับ เอามาดูใกล้ๆหน่อยเอา ดูใกล้ๆหน่อยสิ จึ๊กจึ๊ก กึกกึก เราเน้นที่นะเน้นที่นะครับสักครู่นะ4 5 7 3ที่74นะลองดูที่74นะครับ74 74 84นะครับ7 8 9 10 11 12 75 75นะครับ85นะ 6ก็คือ3เอาท้ายๆนี่ก็แล้วกันเด่นนะ เอาท้ายๆก็แล้วกันนะครับเด่นนะครับ 7ตามนี้ก็แล้วกันนะครับชนชอบค่อยจัดนะ ไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับครับโอเคนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับไม่เจ็บไม่จนนะ มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับ โชคดีครับสวัสดีครับ